สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านครับ อยู่กับผมนะครับ Zylnazter และนี่คือเกม Far Cry สาม part ที่ เก้า นะครับ เมื่อกี้มีสายเรียกเข้าจากวิวครับผม เขาบอกว่าให้เราไปกูจะไถกับย่าทำไมเนี่ย เขาบอกให้เราไปคุยกับบัคครับ ซึ่งบัคนี่ อยู่ไหนวะแป๊บนึงนะ บัค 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 นี่ไง เจอแล้ว อยู่ใกล้ๆแบททาวน์งั้นเรา fast travel ไปแล้วกันครับ ไอ้อะไปเลย ลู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  อ่า คันหัวชิบหายเลยไม่ อืมฮึ บักอยู่นี่เหรอครับ ครูเข้าไปหาป้า
What would you like to buy?
ป้าครับเลิกเอาปืนจ่อหน้ากูได้แล้ว อู้ ตังกูก็เสียให้มึงจะจ่อหน้าเฮียอะไรนักหนาเนี่ยฮะ โมโลโตฟสองโอเค ได้ อืมฮัลโหล เออหรือว่าเราเอาธนูไปดีวะ เอาอะไรไปดีอะ ธนูก็มี คอมแพร์ Customize Marksman Shot อืม อะไรดีวะ เฮ้ย Flamethrower ติดตั้งอะไรได้ Large Fuel Tank เดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมติดตั้งอะไรได้บ้างตอนนี้ Launcher เฮ้ย นี่ปืนยิงระเบิดเหรอ ไม่แรงกว่าวะ แม่งแรงพอกันอะ แต่ในแง่ของความสะใจแล้ว อาร์ พี จี ต้องสะใจกว่าอย่างแน่นอนครับ แอล เอ็ม จี นี่คือปืนอะไร อ๋อ พวกปืนร้อยนัด นั่นเองนะฮะ เอ็ม เจ็ดร้อย เอ็ม เจ็ดร้อยแม่งเบากว่าดาว เอ้ย เบากว่า เอส ดี วี จริงๆนะ เบามากอะ เซ็งสัตว์ อืม อะไรวะ shotgun อันไหนแรงกว่า คิวรีแลน หนึ่ง นี่แม่งรัวไหวอยู่แล้วมั้ง เอส เอ็ม จี เรามองข้ามไปเลยเราใช้ Assault ครับ เอ็ม เอส หนึ่งหก Special อะไรวะ สองร้อยไม่ซื้อเปลือง อืม แอโร่ แม่ง ไม่ต้องใช้อะไรบ้างอะปืน
Being a puppet is easy, but I enjoy being a puppet.
ตึ๊ดตึ๊ ด
It's easy. You just have to let go, let it all go, yeah.
โอเคสไนก็สไน มาสายนี้มันจะไม่ใช้ธนูเด็ดขาด เมื่อไหร่จะเจอจระเข้สักทีวะเนี่ยฮะ ว่าแต่ บักอยู่นี่ บักจ๋า บัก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 อยู่ไหนวะ บัก เฮ้ยบัก บักอยู่ในบ้านเหรอครับ ลุงทำเหี้ยอะไรข้างนอก เดินเข้าไปเลย สัตว์ตรงนี้แม่งก็เป็นแหล่งมั่วสุมจริงๆ ไง
You're Buck.
Well, it's not my birthday.
อ๋อ
She must be Christmas.
ระเบิด ไม่กวน ตีน
I'm here for my friend, Keith.
Nah, sorry, doesn't ring a bell.
อะไร มึงเมาปะเนี่ย
You bought him from Hoyt.
Ah, him.
อืม สอง
He said his name was...
อะไร เป็นนี้อะไร กำ
You're hysterical.
บักนี้เมาแน่นอนครับ
Let's get down to brass tacks. You must be Jason Brody.
มันเป็นเหี้ย อะไรบัก
Look, I just want Keith.
Jason, Jason, Jason. <laughs> We're not all savages here.
เจเจนซิส
We're just businessmen, responsible capitalists.
จับถอนหนวดเบย
I've got something that, that you want, right? It's a product. You got something that I want.
And what the hell is that?
Temper, temper, Jace. Be careful. If you do me in, you'll never get him back.
ไม่ได้เขากลับ คืน
Find this for me.
เฮ้ย มีด
You score that, and you and I are even, Steven.
มีด
And Keith goes with you.
Bring me what has been lost.
I've, I've seen this knife before.
Knife?
อืม
What a knife? It's not just a fucking knife. It's art.
เป็นเหี้ยอะไร
More history in this than you and Keith's four asses squeezed together. That's my fucking fee, right?
Where is it?
เหี้ยนี่แม่งประสาทแดก
It's treasure hunter. But he knew where it was. Advice, he got the wanker's boat. Research he was doing on some Chinese treasure, and his crew.
พูดถึงวาร์ปด้วย
But you know what else he got?
The knife?
No, no fucking knife. Its location.
อืมอืม
Mm-hmm. You want Keith back? Get on the goddamn boat. Find out where the artifact's buried for someone else's nest.
เหมือนจะให้เราไปหามีดมาเพื่อแลกกับ ไอ้คีด
On your bike. Fuck off.
ไล่กูเฉยมึงกวนส้นตีนเนี่ยครับกูจะแทงหน้ามึงเลยเฮียอีรู้นะเจอจะจะเอาออกไม่ได้อีกโอ้ลุงนี้มึงนอนตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะครับ ตื่นเถิดชาวไทย ไปไหนวะ อืม ไหนอะเออโอ้โห ไกลเบอร์ยึดยึดนี่ก่อนดีกว่านะ work กว่าครับ ทางเดิมครับ อึ๊บอ่ะ ต้องทำยาแล้วครับ ไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ นี่ได้ double ครับ อืม รถอยู่ไหน นี่รถ รถ เฮ้ย ทำไม red plant เยอะจังเบย แย่นะดู map อีกที ศึกษาเส้นทางก่อนออกเดินทางนี่เป็นอะไรที่ชาญฉลาดมากเลย มันมีทางน้ำว่ะ แม่งรู้งี้ลงน้ำไปก็ดีเนาะ อืม วืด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 ทางไหนวะ โอ้เย่ไม่เอานะเพื่อน เพิ่งวิ่งได้ไม่ถึงสิบวิเลยเนี่ย เออ ไปต่อ ไปต่อ ไปอีก ไปอีก เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอค่ายแล้วอะยังไม่ทันจะอะไร อยากรู้ว่ามันจะมีจระเข้ไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไม่เจอเลยจริงๆนะ โอ้ แม่งเป็นตำนานสัตว์โลกจริงๆหืมเฮ้ย มีอ้วนนั่นด้วยอะไอ้ชิคหายมันมีแต่พวกตัวอ้วนๆอ่ะ ไอสัตว์กูจะไปยังไงวะเนี่ย มีอ้วนสองตัว โอ้ย แย่เลย เทคดาวได้ปะวะ เทคดาวได้ก็โอเคอยู่ เข้ามาดู เข้ามาเร็ว เข้ามา เทคดาวไม่ได้ด้วยสัตว์ โทษจ้า กูขอโทษเลย ขอกราบไว้ณที่นี้ไปแล้วจ้า อืมเลนฟอร์สมาด้วย มึงมาเหอะไอสัตว์ มาบ่วงเลนฟอร์สเนี่ย มึงเข้ามา เข้ามาให้หมด มึงเข้ามาเจอโปรยระเบิดรัวๆ ใจคอมึงจะไม่ตายจริงเหรอครับเนี่ย กูตายแน่นอนครับงานนี้ โอ้โหยโอ้โหยอือหือลงน้ำเลย เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอตั้งหลัก เอาโมโตไปแดกไหมฮะ ไม่เกียมให้หมดพวกมึงอะ มึง มึงด้วย มึงด้วยเฮีย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตายดิสัตว์ โอ้ เดี๋ยวรู้เลย มึงระเบิดหมดแล้วเนี่ยไอสัตว์ตายสักทีเหอะ อุ้ย ตะปู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องกล่อง เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห เยอะไปแล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อนเยอะที่ผาย มาตั้งหลักได้มึงเจอแน่ อาวุธลับ ก้นหีบเดี๋ยวอยู่ไหนวะนี่ มึงเอาใช่ไหมฮะ มึงเอาใช่ไหม เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้มึงมาถึงนี่เลยเหรอ มึงนี่ยังไงวะฮะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอะ ฮะพ่อ นี่สัตว์ ระเบิดหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย มึงทำไม อืมมึงเหลืออีกตัวนึงเหรอเนี่ย โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วครับ เดินฝ่ามาอย่างนี้เลยเหรอ มึงว่ายน้ำบ้างก็ได้ นะ ไม่โดนเลยกระสุนเฉียวอืมเป้าออกไปนะครับ ตายดิ เออให้รู้บ้างไอสัตว์ไม่ตายก็เกินไปละ เดี๋ยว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 ก่อน แม่งเอ้ยพลาดชิบหายเลย ไปไหน เออ ไม่เกี่ยมอ่ะจ๊ะ ตายเหอะไอสัตว์ มึงอะ ไม่ตายจริงครับ เหี้ย มีแต่ไฟไฟไฟ โอ้ย มึงตัวเดียวใช่ไหม หมดสักที ยังไม่หมดอีกเหรอครับ โอ้โห โอ้ยเยอะอะ เยอะมากเลย ไอ้สัตว์หมดสักทีกูกราบเบย อะไรมาอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ยฮะ ชิบหายละ ตายเหอะ ตายเถอะครับ ตายเถอะครับนะ นะ ผมไม่หมดสักที หมดสักที นะ กูจะหมดแล้วเลือดเนี่ย โอ้โห โอ้ยอย่ายิงไม่เอา ตายฮะ สิจ้าแบบนี้ นั่นไง เสียเวลาว่ะ เออ แม่ง รู้งี้ไปนู่นเลยก็ดี แต่ไม่ได้หรอกครับ ในเมื่อเราเจอค่ายแล้วเราต้องยึดให้ได้ครับ บุกหนามฝ่าดงไงก็ต้องยึดให้ได้ครับ เป็นเรื่องความรู้ใหม่ครับ คือ มีดไม่สามารถเทคดาวอีเหี้ยอ้วนได้ และตอนนี้กระสุนก็ล่อยหล่อมากแล้ว รีโหลดให้หมด เดี๋ยวรู้อะ เดี๋ยวรู้แน่ โอ้เกลี้ยงเลยลูกพ่อ อืม อืมโอ้ย โอ้ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ไม่ต้องหันมามองทางนี้ก็ได้ อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์นะ นะ เฮ้ย ปิดก่อนเลยรอบนี้ ปิดแล้วสบายขึ้นแน่นอนครับ อืม กูจะปิดยังไงวะเนี่ย เรียบร้อย อ่ะ เอาก็เอารอบนี้ อุ้ยใจเย็นใจเย็นโว้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอ้ยอะไรอ่ะเรียกได้อีกเหรอพ่อมึงตายเฮียเดี๋ยวก่อน ไม่เอาแล้ว ไอสัตว์อะไรของมึงอะเนี่ย โอ้โห ออกไม่ได้ด้วยอืม อะไรอ่ะไอสัตว์ไม่เอาก็ได้กูไปแล้วไอควายเรื่องของมึงไอเฮียโมโห ยิงแม่งแต่เอากดที่ไหนอีกไอสัตว์งงว่ะ ไปแล้ว ควยไรโยม โคตรเท่อะ โหเท่เป็นบ้า เทคดาวแล้วซัดมีดเลยกูคือแกรนภาคสองจ้า ไป ไม่สนโลกแล้วอีพวกเฮียเรื่องของมึงกูจะกลับไปยึดพร้อม อาร์ พี จี หนึ่งร้อยห้าสิบแปดลูกโอ้ยสูงชิบหาย ลงแบบดิจิตอล ปลอดภัย มีใครอยู่ไหม ไม่มี ไปกับเจ็ตสกีน่าจะเร็วกว่าเนาะ มันเร็วกว่าว่ายน้ำอยู่แล้วแหละ โอเค ไป มาควบเลย go let's go ทำแผลมือเดียวครับเฟสเป้ รู้เลยอะเรือลำนี้เดี๋ยวรู้เลย ไททานิคแน่นอน หายกระสงกระสุนหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย อึด ลงลงดิลงโอ้ไกลเลย อือหือ มีบันไดเพื่อให้กูขึ้นได้แล้วด้วย โอ้ยเดี๋ยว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  ตรงนู้นมีสไน ไปทางไหนวะเนี่ยอืมใจเย็นเย็น เยอะชิบหายเลย เอาไงดีวะ อ่า โยนหินจ้า interesting เอามีดไปแดกเลยจ้า เฮ้ย ทนายอะโอ้ยมึงนี่ บูหลังผ่านตลอด ทนายทนาย อ่ะ แลกกันหน่อยไหม เยี่ยม เอาไปแดกเลยไปสัตว์ โอ้โหใช้เป็นแล้วเท่ชิบหาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กล้องอยู่ไหนกล้องกล้องจะเปิดกล้องอะ อ๋อเห็นละ มาดิ ยิงไข่ ไข่ไม่แตก แตกแล้ว ไหน ไหน เอ้ย หากล่องก่อน ไหนวะ ข้างบนเหรอ มีเหลือโมโลโตฟลูกเดียวด้วย สวยชิบหาย น่าไปบู๊กับไอ้ค่ายเฮียเลย Nice shot guys ตอนไหนแม่งมาตายที่เดียวกันเลย ตายดิครับ ไม่ตายวะ อืม ต้องอย่างนี้ใช่ไหมถึงจะตายฮะ Come on guys มูออกมาเพราะหินก้อนเดียวแบบนี้นะ มึงออกมาดี ออกมา ออกมา เนี่ยโยนหินรัวๆ อืม เฮ้ยเฮียอ้วน โอ้ยใจเย็นๆ คุยกันก่อนได้นะ คุยได้นะ คุยก่อนดี มึงไม่คุยจริงอะเออมึงจะคุยไหมเนี่ยกูไม่ไหวละ ตายเลยครับ ตายสิครับ ตายเถอะพี่ครับ เออ headshot yeah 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 อืม แค่นั้นแหละ โอ้มันใหญ่ คนใหญ่คนโตปะโถเข้ามาเลย ในใน อาร์ พี จี ก็กระสุนหมดแล้วครับ พวกเราขอ อาร์ ไอ พี ไว้นั้นที่นี้ มา เจอกูก็เอาอะ จัดอะ ยิงเลยอะ โอ้โห ปิ้ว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 เลยอะ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย อ๋อ แม่ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย นึกว่าพะแนงหมู อ่า อืม เฮ้ยโอ้โหเข้ามาก็เจอเลยเนี่ย
All right, come on. I need that research.
What the duck?
นั่นอะไรอ่ะ เอากระสุนไม่ได้ มันไม่ใช่กระสุนเหมือนกันเหรอวะ เฮ้ยมันก็ Assault Rifle เหมือนกันไหมอ่ะ
How long we gotta stay here?
เดี๋ยวเดี๋ยว
Until they find the knife with the data from that computer in the vault.
I gotta get on that computer.
อือหือทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ต้องรอ take down ไอ้เหี้ยนี่ก่อน เอามีดไปแดก
How many pirates are on this boat?
เรียบร้อยครับ Disable Alarm เรียบร้อยนะฮะ ไปต่อเลย เดี๋ยวขอรูทหน่อยได้ไหม เฮ้ย ไม่ใช่จะเอาปืน จะรูทโอ้เข้าใจเลยยากกว่าเกมนี่ปึ๊บ จึ๊ดจึ๊ดค่อยๆไปครับ เอาบีด ชิมครีม จุ่มนม งงไอ้สัตว์ งง งงอเกนจ้า มีแลมโบ้เว้ย ไม่กลัวเว้ย พูดตรงๆ อ๋อ เราไม่ต้องตัดสัญญาแล้วเหรอเนี่ย อืม เยอะเลย เยอะเลย นะ กูแลมโบ้รู้จักป่ะ ไอ้พวกกากนี่มันอะไรกันนะฮะ โอ้โห ไฟเลย ต้องไฟแล้วอย่างงี้ ไฟเลยครับ ไฟกันเลย ไฟกันเลย มึงมีกูก็มีอ่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ย ให้รู้บ้างดิ นาย นาย เฮ้ย กระเป๋าเต็มมีเย็ดเข้ ทำไงดี ดูก่อน Loot rack ครับได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ดิงเกิล เฮ้ย ครับยาไปแล้วกัน ได้ลดของเก็บในช่อง อืม ครับอะไรได้อีกอ่ะ ดูก่อนมันทิ้งอะไรได้บ้างวะ ผมไม่อยากทิ้งสักอย่างหนึ่ง discard ช่างแม่งอะ นี่ นี่
I bet the location of that knife's on this computer.
แก๊ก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 เนี่ยแม่งยังกับหนังไทยเลยกดแก๊กแก๊กข้างหน้าจอนี่ไปพลิ้วเลย
Here it is. That compass must be important. Maybe it'll lead to the knife.
อะไร นี่อะไรคอมโพสเข็มทิศครับหืม
Hurry up, you piece of crap!
อะไร อะไรเสียงอะไรติดติด ชิบหายแล้วอุ้ยชนเลยกูระเบิดมาไงแจ๊อืมอืมอุ้ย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 อืมเสียงสนั่นหูมากว่ายน้ำเลยกูว่ายเลยไปไงต่อโอ้
Are you kidding me?
holy fuck โอ้ว่ายไปเลยครับนี่อะไรอ่ะโอ้ออกซิเจนปื๊ดเลยปื๊ดเลยมาทางไหนวะเนี่ยอืมโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำไมมันเดินยากจุงเบยวะ
Gotta get out of here.
อะไรต้องปิดด้วยไม่งั้นน้ำทะลักใช่ป่ะเออฉลาดนี่เจสันแม่ง
That's not gonna hold.
ทางไหนต่อวะเนี่ยโอ้ยน้ำน้ำน้ำโอ้หาไม่เจอเลยอืมบิดชิมครีมจุ่มนมกันเนี่ยครับปื๊ดปื๊ดเลยโอ้โหน้ำทะลักเลยจ้าไปต่อเอ้ยเฮ้ยอะไรโอ้ซีอะไรวะอ๋อกดซีรัวๆมึงทำไมอืมอีอันนี้มึงปล่อยสิครับปล่อยปล่อยกูสักทีอีดอกเมื่อกี้เห็นเหมือนถังออกซิเจนช่างแม่งไม่เห็นก็ได้คิดว่าไม่เห็นแล้วนี่ถังออกซิเจนของจริงเอามาปื๊ดหน่อยอ้าว yeah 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 that's right go let's go เอ้ยอะไรทางไหนอะโอ้ยกล่องเก่งไม่เกรงใจกูเลยเดี๋ยวก่อนปื๊ดก่อนเราไม่รู้ว่านั่นคืออะไรครับช่องสี่เหลี่ยมอาจจะเป็นประตูไปที่ไหนก็ได้ของโดเรมอนก็เป็นได้อืมตึกตึกเจอพลังข้อต่อเอสเคพุ่งเลยพุ่งอืมระเบิดเป็นโกโก้ครันช์อีกแล้วยืนขึ้นเลยแล้วขึ้นไปสู่อุ้ยนั่นปลาอะไรปลาฉลามครับรอแดกกูเลยเนี่ยอืม อืม บักบันนี่ สวัสดีครับ
Jason.
อืม
Rise and shine.
อือฮึ
Come on.
แค่มอน มึงดู แฮปปี้นะ
Oh, the woods are lovely, dark and deep, mate. But get the fuck up! Come on!
มึง ไอ้เหี้ยนี่เป็นประเภทเดียวกับวาดแน่นอน
Here you go. You find my prize yet?
ชอบแหกปาก ไอ้สัตว์
It wasn't on the boat.
Oh, Jason.
อืม
Keith is going to be very disappointed.
เปลี่ยนอารมณ์ไวดีครับ
He looked uncomfortable last I saw him.
Why are you telling me this?
Entertainment, my dear, entertainment. <laughs> Did you happen to find a compass?
อืม
Excellent.
อืม มาแล้ว
Very good. Now, research says follow the compass.
Thanks for your help.
คอมปัส
Anytime.
คอมปัสที่เป็นขนมไหมทุยนั่นแคมปัส
You can handle being on your own, some. Keith needs me. All right?
อืม
Toodles.
อย่างมาทูเดิลอ๋อ ทูเดิลเป็นเส้นๆทุยนั่นมันนูเดิลพอแล้วไม่เล่นมุกละเขิน มีเข็มทิศแล้วครับฮ่อฮีฮ่อฮีฮ่อฮีฮูให้ทำอะไรต่อวะเนี่ยท้อกับบัก save ได้ปู save ได้ครับ โอเค งั้นสำหรับ part ที่เก้าเราก็จะขอลากันไปแค่นี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าพานอกเรื่องไปหลายนาทีนี่แอบรู้สึกผิดเบาๆเดี๋ยว part หน้าเราจะไปถล่มค่ายว้าแดงค่ายนั้นเลยครับ ต้องไปครับ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้มันแค้นครับ มันอยู่ในใจครับเฮ้ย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 เอาชิบชิบหายอีกแล้วชิบหายอีกแล้วขอโทษไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวจะโดนว้าแดงยำ บ๊ายบาย